อุ๊ย ถ้า unfollow เราได้มงป่านนี้วีนาได้สิบมงแล้วไหมคะ ได้มงแล้วเหรอคะ
อุ๊ย
มีแต่หลายคนบอกว่าทำเพื่อมองเห็นมงบนหัววีนาแล้วใช่ไหมคะ
เออ
เอ่อวีนาพร้อมจะทำทุกอย่างที่มีศีลธรรมอันดีเพื่อที่จะได้มงมา ความคิดเห็นของคนอื่นมันไม่ได้เป็นตัวตัดสินคุณค่าในตัวเรา ใครจะแสดงความคิดเห็นยังไงมันก็เป็นการแสดงทัศนคติของเขา สิ่งที่เราทำได้คือปล่อยผ่านไปเถอะค่ะ บอกตรงๆว่าตั้งแต่ประกวดจบก็ไม่ได้คุยกันเลย แล้วก็ไม่ได้สนิทกันจริงๆเราอย่าพยายามหาเรื่องที่มันไม่ได้มีอะไรอยู่เลย อย่าพยายามแบบจุดประกายอะไรเลยค่ะ เพราะว่าทั้งสองคนเราเองหรือใครก็ตามมาเราต้องการที่จะใช้ชีวิตหรือทำงานอย่างมีความสุข
ถ้าในอนาคตต้องร่วมงานกันมีโอกาสร่วมงานกันจริงๆมันจะยังไงมันจะตอบมัน
<laughs>
มันจะเออมันจะมองหน้ากันติดไหมเออ
เออมันจะมันจะไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเนี่ยเราก็แยกทางกันด้วยดี แต่ว่ามารู้ทีหลังว่าบัญชีที่รับจ่ายไม่ใช่บัญชีเรา มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจแล้วก็ความไว้ใจอ่ะมันไม่สามารถกลับคืนมา
อ่ะวีนาจ๋า
ค่ะ
ท่ามกลางดราม่าคุกรุ่นมากลูก
ค่ะ
เรื่อง unfollow เรื่องแบบ
อ๋อค่ะ
ไม่ติดตามโดนหักค่าตัวเอาเรื่องไหนก่อนดีคะ
เรื่อง unfollow ก่อนค่ะสาเหตุมันเกิดจากอะไรจ๊ะ
อยากตอบอะไรก่อนดีคะ
ได้หมดเลยค่ะ
เออ
ก็วีนาว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรละกันวีนารู้สึกว่าเอิ่มพูดอย่างนี้ละกันความคิดเห็นของคนอื่นมันไม่ได้เป็นตัวตัดสินคุณค่าในตัวเรา เพราะฉะนั้นใครจะแสดงความคิดเห็นยังไงมันก็เป็นการแสดงทัศนคติของเขา สิ่งที่เราทำได้คือปล่อยผ่านไปเถอะค่ะ แล้วก็เราก็เลือกที่จะอยู่อย่างสงบสุข แล้ววีนาก็มี mission ว่าอยากจะได้ Miss Universe Thailand ปีนี้ก็พยายามฝึกตัวเองทุกวันให้ได้ตรงนั้นมากกว่าที่จะไปสนใจสิ่งรอบข้างอย่างเงี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆทำไมถึงมีการ
Unfollow
unfollow มันเกิดขึ้นลูก
มันไม่มีอะไรเลยนะคะ เอาจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยวีนาว่าด้วยความที่ว่าอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไปอ่ะคนเราก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะ บริบทองค์กรเวทีก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยอ่ะวีนาว่าเราอย่ามาใส่ใจเรื่องนี้กันเลย
แต่ก็มองว่าเป็นหมายสั่งมาจากกองแม่
อุ้ยไม่มีหมายสั่งนะคะแหมเราเป็นเจ้าของการกระทำของเราเอง เราเป็นนายตัวเอง เพราะฉะนั้นเราเลือกจะทำอะไรเราต้องตัดสินใจทำเองนะคะ
เรารู้สึกว่าการที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นมากมากกว่า
ก็ ค่ะ
มากกว่านั้นหรือเปล่า
คือบอกตรงๆว่าตั้งแต่ประกวดจบก็ไม่ได้คุยกันเลย แล้วก็ไม่ได้สนิทกันจริงๆค่ะ
เรียกว่าไม่สนิทกันกันเลย
ใช่
ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรใช่ไหมคะ
อืม ไม่มีนะ ไม่มีเลยวีนาไปอยู่แคนาดามาหนึ่งปีก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอใครด้วยอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอย่าไปคิดมากเลย มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเลยอะค่ะ
ด้วยความที่อยู่ๆมันก็เกิดการแบบ unfollow กันแฟนนางงามเราแฟนแฟนคลับเราแฟนคลับเขามันก็อาจจะแบบเกิดความปะทะกันหนูอยากจะพูดอะไรถึงจุดตรงนี้ไหมในเพราะอยู่ตรงกลางอ่ะลูก
ค่ะ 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 อืม ค่ะวีนารู้สึกว่าเรา อย่าพยายามหาเรื่องที่มันไม่ได้มีอะไรอยู่เลย อย่าพยายามแบบจุดประกายอะไรเลยค่ะ เพราะว่าทั้งสองคนเราเองหรือใครก็ตามอะเราต้องการที่จะใช้ชีวิตหรือทำงานอย่างมีความสุข วีนาเองก็อยากจะประกวดแบบมีความสุข แล้วก็อยากจะเห็นแฟนคลับของทุกเวทีรักกัน แล้วก็สามัคคีกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าตีกันเลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วอะคนที่เราจะเชียร์ก็คือตัวแทนของประเทศไทยที่จะไปประกวด Miss Universe ซึ่งจะจัดในประเทศไทยปีนี้ก็อยากจะให้สามัคคีแล้วก็รักกันไว้
แล้วความสัม
อย่างกับสิ่งที่เราทำไปเป็นการตัดสินใจที่ของเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องความอืม
จริงๆมันมีได้การปรึกษากับคุณไหมครับว่ามันจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไหม
ค่ะ ก็ไม่ได้ปรึกษานะคะ บอกตามตรง เพราะว่ามันก็เป็นไอจีของวีนา เป็นพื้นที่ส่วนตัวถึงแม้ว่าวีนาจะเป็นบุคคลสาธารณะนะคะ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่จำเป็นต้องคิด สองสาม รอบเลยอะ มันง่ายมาก ๆ เลย เพราะว่าอาจจะชีวิตเราก็เปลี่ยนไป คนเราก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเท่านั้นเอง
แล้วความสัมพันธ์กับ
มีนาน้อยไหมคนมองว่าเราทำไปเพื่อแบบว่าอยากให้
ค่ะ
โอเค
อุ๊ย ถ้า unfollow แล้วได้มงป่านนี้วีนาได้ สิบ มงแล้วไหมคะ
โอ้โหเพราะเรากระหายมาก
อันฟอร์ไปเยอะเหรอ
<chuckles>
ใช่ไหม
ไม่ วีนาว่าถ้า unfollow แล้วได้มงแล้วมันง่ายขนาดนั้นน่ะ งั้นก็ไม่ต้องมา train ตอบคำถาม train ชุดว่ายน้ำ เดินชุดราตรีตัดชุดแพงกันมากเลย เพราะฉะนั้น เอ่อ วีนาพร้อมจะทำทุกอย่างที่มีศีลธรรมอันดีเพื่อที่จะได้มงมา ถ้าวิธีอื่นที่ เอ่อ ทำแล้วได้มงมา อันนั้นไม่รู้จริงๆเพราะไม่เคยทำ
แล้ว แล้วความสัมพันธ์กับคน
ค่ะ
หลังเออ
เพื่อนๆเหล่านั้นนะลูก
เออหลัง
ค่ะ
เออมัน
จากเราที่ unfollow ไปแล้วแล้วความสัมพันธ์ปกติมันมันเป็นยังไงนะวันนี้
คือด้วยความที่ว่าไม่ได้คุยกันเลยจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่ตอนประกวดจบ แล้วก็วีนาก็มีเส้นทางของวีนาที่จะไป เขาเองก็มีเส้นทางของเขา เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าคนเราในชีวิตอะ เพื่อนวีนาตั้งแต่สมัยมัธยมไม่ได้คุยกันก็ห่างกันไปมันเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ถ้าถามว่าเจอกันคุยได้ไหม ก็ทักทายได้ วีนาก็ไม่ใช่คนที่จะไม่ทักทายใครเลยนะคะ ก็ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะไร
อย่างที่เราเข้าใจกันว่า
เราคิดว่าแค่
อย่างที่เราเข้าใจมาว่านี่คือความเป็นเพื่อนที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ค่ะ
อย่างวีนาเองรู้สึกแบบนั้นไหมคะ
ค่ะ อืม วีนาว่าความเป็นเพื่อนมันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าวันเวลาที่เปลี่ยนไปความห่างไกลกันก็อาจจะมีเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราอย่ามองว่าแบบ เอ๊ะ เราไม่ได้คุยกันแล้ว เราเลิกกันเลยเหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ย เราไม่เจอ เจอหน้ากันไม่คุยกันเลยเหรอ อย่างเงี้ย มันไม่ใช่หรอก เพราะว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนน่ะค่ะ เขาก็มีนิยามที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหาจุด เขาเรียกว่าจุดประกายไฟจากเรื่องที่มันไม่มีน้ำมัน หรือไม่มีแม้แต่ไม้ขีดเลยก็ตาม ค่ะ
เราคิดไหมว่าแค่ unfollow
ค่ะ
มันมันจะเป็นประเด็นที่
เรื่องใหญ่ขนาดนี้
ไม่คิดเหมือนกันน่ะนะคะ ไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็วีนารู้สึกว่าบางทีอะมันก็อาจจะมีหลาย ๆ ความคิดเห็นนะคะในโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นอย่างที่วีนาบอกเลย ความคิดเห็นของคนอื่นมันก็แสดง mindset ของเขาแล้วมันก็ไม่ได้เป็นตัวกำหนดคุณค่าของเราจริง
อืม
ๆ
ถ้าในอนาคตต้องร่วมงานกัน มีโอกาสร่วมงานกันจริง ๆ มันจะยังไง มันจะตอบ
<chuckles>
มัน
มันจะเออมันจะมองหน้ากันติดไหมเออ
เออ มันจะไหม อะไรอย่างเงี้ย มีนะ ถ้าในอนาคต
ถ้าได้ร่วมก็ยินดีค่ะ แต่ว่าก็แล้วแต่บริบทขององค์กรด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ อ่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงคือแบบตอนนี้แฟนคลับของค่อนข้างตีกัน จริงๆอยากให้วีนาพูดไทม์ไลน์หน่อยได้ไหมว่าแบบอันโอปอขอพูดชื่อแล้วกันอันโอปอกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
unfollow แอนโทเนียเนี่ยคือมันเกิดขึ้นพร้อมกันหรือว่ามันต่างกันอะไรเงี้ยเพื่อจะได้จบดราม่า
เมื่อไหร่
วีนาว่ามันน่าจะเกิดขึ้น อ่า จำไม่ได้จริงๆ บอกตรงว่าจำไม่ได้จริงๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับวีนา เพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่อะวีนาจะจำได้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ วีนาก็เลยรู้สึกว่า อืม อย่า เราอย่าเอาเรื่องนี้มาขุดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยดีกว่า วีนาว่าปล่อยผ่านไปตามกระแสน้ำดีกว่าค่ะ น้ำเชี่ยวคนจะแสดงความคิดเห็นยังไง มันก็เป็นระยะเวลาหนึ่ง เวลาผ่านไปคนก็จะมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย
เหนื่อยไหมกว่าจะได้มงนี้ดราม่ามันเยอะเหลือเกิน
<chuckles> ได้มงแล้วเหรอคะ
อุ๊ย
มีแต่หลายคนบอกว่าทำเพื่อมงเห็นมงบนหัววีนาแล้วใช่ไหมคะ <chuckles>
เออ
เออมันรู้สึกไงคำนี้ทำเราทำทุกอย่าง
ขอบคุณนะคะ
เมื่อ
ตามที่
เพื่อมงเออ
โม
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามาประกวดเพื่อมาเอามงค่ะ ไม่ได้มาประกวดเพราะว่ามาหาเพื่อนค่ะ
เออ
แล้วก็ทุกอย่างที่ถูกจริยธรรม แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไปผิดศีลธรรมผิดคุณธรรมอะไรวีนาทำ ทำได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราเตรียมตัวมาเตรียมทั้งตอบคำถาม ทั้งชุดว่ายน้ำซ้อมเดินอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้น <chuckles> อย่ามองเรื่องนี้ว่าแบบทำแล้วจะได้มงเลยค่ะ ถ้า unfollow แล้วได้มงก็มีหลายคนได้เป็นร้อยอยู่เหมือนกันนะคะ
โอ้โห
มันเครียดไหมกับความที่ว่าวีนานอนมายังไงก็ต้องมงใหญ่แน่นอนตรงนี้มัน
<chuckles> ค่ะ อุ๊ยค่ะ
กดดันบ้างไหม
นอนมาเลยเหรอคะ ก็ ก็ดีใจนะคะที่ ที่คนให้แบบคำพูดแบบนั้นกับวีนา แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ มันก็ไม่ได้มาจากการที่วีนาไม่ได้พัฒนาตัวเองหรือว่าอยู่เฉยๆ มันก็มาจากการที่เราขยัน แล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียด แล้วก็พยายามที่ทำทุก challenge อะให้เกิดผลสำเร็จ แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าใน ในฐานะที่เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ
วีนารู้สึกยังไงกับคำนี้ ตอนนี้มันเหมือนแบบถูกแชร์เรื่อยๆเลยว่า คนที่เชียร์วีนาได้เชียร์วีนาต้องสี่รอบ
สี่รอบ
อุ๊ย คนที่เชียร์วีนาได้เชียร์วีนาทั้งสี่รอบก็โชคดีนะคะ เพราะว่าถ้าวีนามารอบหนึ่งรอบสามแล้ววีนาหยุดแค่นั้นน่ะ ก็แสดงว่าความตั้งใจที่ทำมาทั้งหมดมันก็ล้มเหลว แล้วก็จบลงแค่ตรงนั้น แต่ว่ารอบนี้ที่จะได้เชียร์ ปีหน้าอาจจะได้เชียร์นะคะ อาจจะได้เชียร์มามอบมงกุฎให้คนอื่น
โอ้
ไม่เหมือน
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
การถูกเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ
อดีตผู้จัดการ
เออ
กอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
กับคนนั้นเออ
ค่ะ
ผลกระทบเรายังไงบ้าง
ก็บอกตรงๆว่าตอนที่วีนารู้ เอ่อ มันก็เป็นช่วงเดือนประมาณเดือนมีนานะคะ ที่เราตัดสินใจว่าแบบเราจะแยกทางกันแล้ว ตอนแรกเนี่ยเราก็แยกทางกันด้วยดี แต่ว่ามารู้ทีหลังว่าไม่ได้มารู้จากที่ <chuckles> เขาบอกด้วยนะ มารู้จากลูกค้าที่ส่งมาบอกว่าอันนี้จ่ายแล้ว อันนี้จ่ายแล้วแล้วขึ้นมาว่าบัญชีที่รับจ่ายไม่ใช่บัญชีเรา
เออเออ อ่ะ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็ไปถามเขา เขาก็มาอธิบายให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าเราอ่ะไม่เอาเรื่องนะ แต่ว่าเราก็ขอให้ลิสต์มาว่ามีรายการจ่ายอะไรไปบ้าง ที่เขาคิดว่าโอเคเขาอยากจะได้คืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาระยะเวลาผ่านไปสักพักนึงเหมือนกัน จนมาถึงล่าสุดที่เขาออกมาไลฟ์รับสารภาพ แล้วก็เขาก็เพิ่งลิสต์มาให้วีนาว่ารายจ่ายมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เสียใจไหมแล้วคิดไหมว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา กับเรื่องแบบเงินทองที่แบบว่า
อืม บอกตรงว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับวีนานะ เพราะว่าวีนาทำงานกับใครก็ไว้ใจ แล้วก็รู้สึกว่าต้องการความซื่อสัตย์
อืม
แต่มากกว่านั้นน่ะ ไม่ว่าจะเก่งมากแค่ไหน จะมี โอ้โฮ เก่งที่สุดในโลกมาเลย แต่ว่าความซื่อสัตย์ไม่มี ไม่สามารถทำงานร่วมกันอีกได้
แสดงว่าที่ผ่านมาที่เขาทำเรากับเขาไม่เคยได้พูดคุยกันเรื่องเงินเลย
คือวีนาตอนที่จะได้ร่วมงานกับเขาแรก ๆ นะคะ วีนาก็เสนอไปแล้วว่าหักเท่านี้ ๆ ไหม หรือว่ารายจ่ายต่าง ๆ ในการที่จะประกวดนางงามมันก็มีอยู่แล้วอะนะคะ ว่าจะเป็นค่าเรียนค่าชุดหรืออะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีทีมกัน สาม คน แล้วมีพี่อีกคนหนึ่งเนี่ยที่ออกว่า เอ่อ จะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ ซึ่งพี่เขาเป็นคนน่ารักนะ แต่ว่าพอเราเสนอไปมาก ๆ เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เอาจริง ๆ เขาอยากจะออกให้เราจริง ๆ แล้วเขาก็ไม่อยากจะหักเปอร์เซ็นต์เราด้วย
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ครั้งเดียวนะที่วีนาถามอะ วีนาถามแล้วถามอีก แล้วคืนก่อนที่เราจะแยกย้ายกันออกจากไม่ได้เป็นทีมกันแล้ว วีนาก็บอกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดมาเนี่ยวีนาขอจ่ายได้ไหม เพราะว่าเราจะไม่ได้ร่วมทีมกันแล้ว เขาก็พูดเองว่าเขาไม่เอาสักบาท เขาไม่ ไม่ต้องการสักบาท มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้วีนารู้สึกว่า วีนาไม่เสียใจเลยนะ ถ้าคืนนั้นเขาจะบอกว่า เออ พี่ขอ พี่ขอจำนวนเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ที่พี่จ่ายไป วีนาจะโอเคมากเลย แต่ไม่โอเคตรงที่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่เอา เขาบอกว่าเขารักเรา เขาบอกว่าเขา support เรา แต่พอถึงเวลาแล้วอะ เรากลับมาพบว่าเขาแอบทำอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังเรา มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจ แล้วก็ความไว้ใจอะ มันไม่สามารถกลับคืนมาได้
ก็คือถูก
วีนามีอะไรอยากจะถามเขาไหมเพราะด้วยความที่เขาพูดมาโดยตลอดว่าเขารักเราเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เรามากกว่าผู้เข้าประกวดคนอื่น
อ่ะโดนแล้วโดนหักหลัง
ไม่มีค่ะ ไม่ ไม่มีอะไรจะถามค่ะ แต่ว่าแค่อยากจะบอกไว้เฉยๆว่าคนเราทำผิดได้ ยอมรับได้ กล้าที่จะพูดความจริงทั้งหมดนะคะ ปรับปรุงตัว แล้วก็เดินต่อไปเป็นคนที่ดีขึ้น แล้ววีนารู้สึกว่าเหตุการณ์แบบนี้พอมันเกิดในที่ที่เป็นแสงมากๆ ในที่ที่ทุกคนรับรู้เนี่ย เราไม่ควรที่จะไปด่าเขา รุมด่าเขาหรืออะไรเงี้ย เราควรที่จะเข้าใจ โอเคเขาออกมารับผิดแล้ว ก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ เขาอยากจะคืนเงินวีนาก็ให้เขาทำ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไป เขาเรียกว่าลงทัณฑ์หรือว่าด่าใคร เพราะคนทุกคนทำผิดพลาดได้ วีนาเองก็เคยทำผิดพลาดมาก่อน แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะปรับปรุงตัวเป็นคนที่ดีขึ้นยังไง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
แสดงว่าเราเลือกที่จะให้อภัยเขามากกว่า
ก็ให้อภัยค่ะ แต่ถามว่าเจ็บปวดไหม เจ็บปวด ถามว่าร่วมงานกันอีกได้ไหม ไม่ได้จริง
อืม แล้วถ้าใน part ของเงินที่เราได้ไม่ครบเราจะมีการดำเนินในทางด้านกฎหมายทำเอกสารหรือว่ายังไง
คิดว่าจะไม่ได้ดำเนินงานทาง เอ่อ ดำเนินการทางด้านกฎหมาย เพราะว่าเขาเองก็แจ้งมาแล้วว่าเขาพยายามจะหาเงินคืนให้เร็วที่สุด วีนาเองก็บอกเขาไปว่าโอเคไม่เป็นไรเนอะ เมื่อเขาออกมารับสารภาพแล้ว ก็ค่อยคืนเท่าที่มีแล้วกัน มีเมื่อไหร่ก็ค่อยคืนไม่เป็นไร
จำนวนเยอะไหมลูก
มันก็ สามแสนกว่าบาท
สามแสน
อย่างพอมันเดินทางมาถึงวันนี้เรามองย้อนกลับไปไหมว่าเขารักเราจริงไหมหรือเขารักเพราะอะไรยังไงมันมีมันมี
เกิดคำถาม
ค่ะ
คำถามที่ในหัวมา
วีนาว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นคำตอบอยู่แล้วล่ะค่ะ วีนาไม่ ไม่อยากจะตอบสิ่งที่ผ่านมาแล้วค่ะ
อืมหลังจากนี้ไปมันความไว้ใจคนอื่นที่จะเข้ามาหาเรามัน
ยังไงบ้างมันต้องคิดยังไงให้มากขึ้นไหม
มันมีความระแวงเกิดขึ้นไหมหรือว่า
มันก็บอกตรงๆว่าวีนาก็ต้องเป็นคนที่ สร้างเกราะมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ยอมให้คนก้าวข้ามกรอบนั้นมาได้ แล้วก็การที่จะร่วมงานกับใครในอนาคตเนี่ยวีนาก็ต้อง make sure ว่า ทุกอย่างรายละเอียดที่เกิดขึ้นทุกบาททุกสตางค์วีนาก็จะต้องเห็นรายละเอียดจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยผ่านละเลยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นได้
แล้วเหนื่อยไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่ Road to มานะคะ
ใช่
กี่วันแล้วเนี่ย หกสิบ วันเก้าสิบแปด
เออสองเดือน
เหตุการณ์จริงๆ พรุ่งนี้ เก้าสิบเก้า เหตุการณ์
พร้อมไหมพร้อมรับมือหรือเปล่า
ดราม่า ก็พร้อมรับมือนะคะ เพราะว่าวีนามองว่าโลกเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคนก็เปลี่ยนไป มันก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในอนาคตเยอะแยะมากมายแหละ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ เรื่องนี้สอนวีนาว่าการเวลามันจะพิสูจน์คนจริงๆ คนเป็นยังไงเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเราจะได้เห็นกันว่าเขาเป็นแบบที่เขาพูดจริงๆไหม
เรา สุดท้ายแล้ว
วีนาวีนาจริงๆเราคิดไหมว่าถ้าสมมติว่าสระบุรีเราไม่ success เราจะไปจังหวัดไหนต่อ
อุ๊ย สระบุรีไม่ success หรอคะ
เออมีมีในหัวไหมมีแผนไหม
หรือว่าจังหวัดที่เป็นเกาะ
เออ
ล้อเล่น ไม่ค่ะ คิดว่าต้องต้องได้ที่สระบุรีเท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าเอิ่มพยายามเต็มที่
เออ จะเอาที่นี่
แล้วก็อยากที่จะให้ผลงานออกมาดีมากที่สุด แล้วก็คาดหวังแค่ที่นี่ที่เดียว ถ้าไม่ได้แล้วค่อยมาว่ากัน
รวมถึงคานส์ด้วยหรือเปล่า
อุ๊ย คานส์ก็ต้องมาจากการโหวตนะคะ
เอ อ
โหวตให้วีนาด้วยนะคะ จะได้ไปคานส์นะคะ
เออ
คือก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจและอยากจะทำให้สำเร็จ เพราะว่าจะได้ไปในฐานะทูตการท่องเที่ยวของสระบุรีด้วย ก็เป็นโอกาสที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้วีนาด้วย
อ่าประกาศคืนนี้นะคานใช่ค่ะ
ไปคืนนี้เหรอคะตายละ
ประกาศวันนี้ล่ะลูก
แม่แม่โหวตยังคะ ไปโหวตให้ลูกสาวยังคะ
<laughs> จะไปไหมล่ะ
จะไปสิคะคุณแม่คะ
เออ
ตัดชุดแล้วนะ จองตัดชุดแล้วนะ
โอเค
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณวีนาค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะถ่ายรูปอินเสิร์ตถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ